สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางด้านช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีบ่ายวัน พฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด นะครับผมอันนี้ก็เป็นสรุปผลงานที่ผมให้ไว้ในช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คู่เมื่อวานนะครับ โอ้โห เจองานหยาบเลยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอลิมปิกอสนะฮะ ในกลุ่มก็มีพลาดอยู่แค่ อ่า โอลิมปิกอสคู่เดียว อ่า แล้วก็มีทาน ทานนาร่าตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ ปาฟอส เอฟ ซี นะครับ โอ้โห มหาอุดเลย อุดตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะฮะ มาเล่นแบบ มาเล่นแบบหยาบมากนะครับ บอกเลย นาที ยี่สิบห้า ก็เตะเต็มข้อเลยนะ ใบแดงเนี่ย แม่งก็อุดทั้งเกม ทั้งเกมยิงไปเข้าประตูไปครั้งเดียว เข้ากรอบครั้งเดียว ไอ้ปาฟอส ส่วนไอ้กอสก็บุกอยู่นั่นน่ะ บุกเหมือนไม่ตั้งใจเล่นนะ ยิงทิ้งยิงขว้างอย่างเดียว โอ้แย่เลยเจอแบบนี้นะครับ ลิเวอร์พูลยิงไวครับ ปารีสยิงไวครับ ยิงนาทีแรกหมดเลยครับ ฟารุน เอ่อ ฟารุนยิงราคาหนึ่งลูกครับ มันมีราคาเปิดมาได้หนึ่งลูกอยู่แล้ว มันก็ยิงหนึ่งลูกมันก็จบเลย ฟรีด้วย ฟรีด้วยแหละ ฟารุนน่าจะฟรีด้วย ยิงเร็ว สปอร์ติ้งคิตตันก็ ศูนย์ศูนย์เลยนะครับ เบลูเลิกฮะ แบนเลยครับ โอ้แย่เลย สี่สิบสี่ วันที่อุตส่าห์หนังเหนียวมา หนังเหนียวมา สี่สิบสี่ วันนะรอบนี้ ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ที่เจอตั้งแต่นู่นน่ะ สาม สาม สิงหา ครั้งสุดท้ายที่เจอศูนย์ศูนย์แล้ว สาม สิงหา ลากยาวมา สี่สิบสี่ วันนะครับ ที่ไม่ ที่ไม่พลาดเลย ที่ว่ามีประตูแล้วได้ ได้ ได้ตังค์หรือว่าไม่ได้ตังค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ ไม่ตายนะ นะ โอ้โห ร้าวรานเลยนะ อันนี้ก็เป็นสรุปของในกลุ่มนะครับ ก็สวย ในกลุ่มก็สวย ก็มีเนี่ย ที่พลาดก็มีโอลิมปิกอสคู่หนึ่ง แล้วก็ของน้องกอบ ทรานนาวาเนี่ย โอ้โห เซ็งเลย อุตส่าห์มาดี ไปไหนก็ได้แต่ว่า ไม่เอาละกอสพอเลย แล้วสถิติกอสนี่ชนะมาในบ้านชนะห้านัดรวดนะครับ แล้วก็ในลีกก็โดยรวมก็ถือว่าดีมากนะ มาเจอมหาอุดปาฟอสเข้าไปตายเลย ดาวิดลุยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยนะครับปาฟอสมันยังเตะนะอายุสามสิบแปดแล้วนะ เออผมก็เพิ่งรู้นะ เพิ่งรู้ว่าปาฟอสมีดาวิดลุยเนี่ย เมื่อวานดูอยู่งงเลย อ่ะวันนี้มีมาวิเคราะห์ให้ฟัง หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่อันนี้อ่านจากราคานะ อ่านจากราคาเนี่ย อ่า คู่แรกยูฟ่าเยาวชนลีกเตะสามทุ่มนิโคลเซนยูไนเต็ด ยู สิบเก้า บาร์เซโลนา ยู สิบเก้า ตัวนี้ราคาบาร์ซ่าค่อนข้างสวย แล้วบาร์ซ่าฟอร์มไม่ค่อยดีวันนี้เปิดมา rate หนึ่งจุดสองห้า แปดสิบ เลยค่อนข้าง แรงพอสมควร แล้วก็ อ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิงนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืน แอตเลติโกมาดริดเจอกับ บี เค ฮัตเคน เดี๋ยวไปดูฟอร์มกันหน่อย ไปดูฟอร์มคู่นี้กันหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง Head to Head เคยเจอกันมาไหม เสมอมา หนึ่งหนึ่ง เจอกันมาเมื่อ สิบสอง กันยาเหรอ อืม นี่มันเป็นอะไร นัดสองเหรอ อ๋อ นัดสอง นัดสองนะครับ ฟอร์มของแอตเลติโกมาดริดก็ สี่ เกมล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ก็คือเสมอไอ้นี่แหละ อันนี้นัดที่สองนะ อืม ส่วนอันนี้ก็ อืม ฮัตเคนฟอร์มไม่ค่อยดีนะ <coughs> ดูราคาหน่อย ใครต่อ อ้อ เป็นนั่นแหละ จากครึ่งคุบลูกไหลมาเป็นหนึ่งลูก อืม ราคา ราคา เออ ลูกควบเหรอ <coughs> ลูกควบลงมาเป็นลูกหนึ่งเหรอ อืม ราคาเหมือนกับ บี เค ฮัตเคนมาสู้นะ ก็สู้ได้แหละนะครับ นี่รอบ โห อีกลึกอีกไกลเลยนะครับ ใครชนะก็ได้เข้ารอบต่อไปนะครับผมสำหรับคู่นี้ อืม ราคาหน้าเว็บมันก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียนีโอมนีโอมสปอร์ตคลับ เจอกับอันออกุสนะครับ นีโอมสปอร์ตคลับ Head to Head อันดับแปดเจอสิบแปดนะครับ Head to Head ไม่เคยเจอกันมา แสดงว่าต้องมีทีมหนึ่งเป็นน้องใหม่แน่นอน ฟอร์มเจ้าบ้านไม่ค่อยดีอ่ะ อืม มีแบกเลดมาเฉยเลย ทีมเยือนก็สองนัดล่าสุดก็แพ้มา ไม่แพ้ได้ไง อันอันออกดูสนี่น่าจะเป็นน้องใหม่นะครับ โอ้โหเจออิติฮัด อืม ไม่รอดหรอกเจออิติฮัด ก็ถามว่าสู้ไม่สู้นะ มี มีประตูทุกนัดนะครับ <coughs> ตารางคะแนนเพิ่งเตะไปสองนัดเอง อันนาเซอร์ดูไบ ซาอุดิ อ๋อพี่โดอยู่ใช่ป่ะ นี่พี่โดอยู่ คิงโคแมน อืม น่าจะพี่โดอยู่แล้วล่ะ รายชื่อผู้เล่น นี่คริสเตียโนโรนัลโด สิบสองล้าน อืม ค่าตัวแพงสุดแล้วล่ะในทีมอ่ะ หืม โคแมน สามสิบล้าน เอ้า มาจากบาเยิร์นนี่ ชาฟิลิก ยี่สิบล้าน โอ้ พี่โดราคาถูกเลยเว้ย อืม มาเน่ โอ้ ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับ อับดุล อันอลีอันซาน นาวุซาดิส เออ ลีกนี้ก็ไม่ธรรมดานะ เบโดมาด้วยเว้ย อืม ใช้ได้นะครับ นีโอครับ ก็ตามเรทราคานะ นี่วิเคราะห์เรทราคา เดี๋ยวไปวิเคราะห์คู่นี้ดีกว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่านะครับ Head to Head การพบเจอกันมาสอง สองคู่นี้ สองนัดล่าสุดก็เป็นแมนซิตี้ที่ เอ่อ ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะเรียกฟอร์มกลับมานะครับ เรียกฟอร์มกลับมาจาก การ ตบทีม แมนยูไนเต็ดนะครับ ตารางคะแนนเป็นไงแมนยู อ๋อ น่าจะฟอร์มดีขึ้นมาแล้วล่ะตบแมนยูได้เนาะเจอกับนาโปลีนะครับวันนี้ก็ เอ่อเจอกับเพื่อนเก่าอย่าง เจอกับเพื่อนเก่าอย่างเควินเดอบรอยนะฮะ เอริกฮาแลนด์เจอเควินเดอบรอยคู่นี้น่าสนใจนะในเรื่องของการเกิดสกอร์เพราะว่าเออโอ้โหราคาค่อนข้างชัดนะ ราคานิ่งมากเลยครึ่งควบลูก rate นี้ต้องเป็นครึ่งควบลูกเท่านั้นถูกต้องครับ ครึ่งควบลูกขาวก็คือแมนซิตี้เปิดเกมบุกใส่นาโปลีอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้มันติดตรงที่ว่ามีเควินเดอบรอยเนี่ยแหละก็ถือว่าสู้ได้กองหน้าก็ฮอยลุนนะครับเดี๋ยวเช็คสภาพร่างกายกันหน่อย แต่ผมไปรอบสามทุ่มนะรอบที่สองเผื่อคนอยู่ไม่ถึงนะครับ แมนซิตี้ก็ตัวมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะอืมนาโปลีก็ไม่มีใครบาดเจ็บก็ full option กันทั้งคู่ นะครับ ฟอร์มนาโปลีขอดูฟอร์มนาโปลีหน่อยช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างฟอร์มนาโปลี นาโปลีก็ชนะรวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม สี่เกมล่าสุดชนะรวดนะฮะ อืมก็ถือว่าไปได้ดีนะตั้งแต่ตั้งแต่สิงหาคมมานะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเกมล่าสุดชนะรวดนะครับ
มันมีแต่ทำให้ผมรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้น
น่าจะลงตัวแล้วล่ะ วันนี้สนุกนะถ้าถามในเรื่องสกอร์วันนี้สนุก อืม
บัญชาก็เปิดแฟ้ม หยิบรูป
ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะ สี่คู่ประมาณนี้พอแล้วนะไม่เยอะ ก็หวังว่าจะไม่เจอศูนย์ศูนย์แบบเมื่อวาน งงเลยเมื่อวานมึนเลย ตัวยิงไวก็ไวไว นะครับตัว ไม่ยิงก็ไม่ยิงเลยนะฮะไม่ยิงสองฟรีสามนะครับ ให้ห้าคู่เจ๊งบงนะฮะ แต่คู่เปรูไม่ได้เล่นเนี่ยไปโดนในโอลิมปิกอสมาก่อนแล้วก็เลยพักเลยนะครับ อ๋อโอเคครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังห้าคู่นี้เนาะเดี๋ยวไงในกลุ่มก็ ในกลุ่มก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวลงลิงก์เข้ากลุ่มไว้ให้เข้าไปก็ทักทายสติ๊กเกอร์มั่งอะไรมั่งจะได้รู้ว่ามาใหม่ผมได้ลงแนวทางสอนด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพรุ่งนี้นะครับใครลงทุนอะไรก็ขอให้โชคดีมีกำไรนะครับ สวัสดีครับ